โอ้ยจักมวนบ่มวนปันฝักลาบว่ะ <laughs> อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มแซ่กันดีดีมากมอยแค้นเฮาบัดเนี่ยเฝ้าล่ำเฝ้าแล้วฝนอยู่ตกห้ำด้วยเนี่ยเพิ่นมาพายุเข้ามาเว้นมืดมาเบิดมันมาตกดอกน้อแม่เนาะ ตกกะตกพอลิ้นลิ้นเพราะมันเย็นเย็นนี่แหละ โอ้ยบ่ท่านได้โดนซ้ำตัวนี่ หัวแต่4 ทุ่มบ่ท่านได้โดนดอกขอบคุณหลายๆครับ หลวงหักเมียเขาบ่ครับครับเดี๋ยวจัดให้ครับ ตะเกาเพ่งนี่เพิ่นมาขอเท่าใดก็หมอแค้น
แต่เก่าเพลงนี้มัน150ครับเพราะว่ามันร้องยากครับ
โอ้ยเบาเล่นซื่อๆดอกหมอแค้นกระไดเอาโอละนอสักก่อนการร้องการล่ำมันต้องมีโอละนอสันตัว เอาละฮะนี่จะว่ามือนี่เป็นบุญหยังงานหยังอะ มือนี่เป็นบุญหยังงานหยังพี่น้องก็คงทราบกันอยู่ดีเนาะแม่เนาะเพิ่นจังว่าบุญเอ้ยบุญมีบุญน้อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกาบุญสลองสลาบุญปันเขาจีบุญผีกินน้ำ จังว่าบุญเอ้ยบุญบุญฟังธรรมมหาศาสตร์จังว่าบุญเอ้ยบุญบุญขาดใจพี่ก็จังสิเอาบุญพลาพาเศร้า สิเว้าเจ้า เสือเสือแล้วคืน บาน อุลาโน บุยหอนใส่โอกระถือบัดเนี่ย นอคุณ เอาล่ะฮะนี่ฟังเนื้อกุลที่บุตรลาบุตรธิดาเนื้ออ่อนเมื่อนี้ฟังลำก่อนจะขอกราบเรียบเริ่มเดิมเก่าเก่าคาแล้วคนโบราณแต่กี้ว่าตั้งแต่มีบุญจากแต่หมอลำก็มาเสพกันทางนั้นว่าตามีอ่องกะว่าทำดีทำสัวก่อนเด้อแม่ก่อนจะกว่าบาปไปไว้วางวางทำเดี๋ยวนั้นเด้อนี่ไก่ลวงลำเก่าไก่ท่านสมัยคุณพากันลงไหลเบียนมาสมัยอลาโพหาแนวเรพเรนมาสมัยใหม่มีลำหนึ่งออกไปลำนำคำผ่านเจ้าละเฮานี่สั่งสอนหมอลำไหล กันแหลกลวนเอาแต่บอลมันดีอาเดิมแม่เตียนเรื่องสมปีมุนป่านมายำบ่ขับนอนเสียมบางละเถิงบ่ลำพลแต่งตอนนี้ละเสียแหงบ่ประดิษฐ์คิดแก่มันแย่บอลไปหนังเขาสั่งพุนไล่สั่งอัศยากำสีบ่คือลำก่อนอย่าจะคุยมาไกลในเวลาตอนนี้ฟังไปบ่หูบอลจังหูว่าลำก่อนมีเดิมเมียประโยชน์มากน้อยอะไรหน่อยซ้ำใด เอาเงินสักก่อนเศร้าลำสักก่อน อันบ่มีเสียงแค้นมันล่ำไปผู้เดียวมันยิงตัว
มาล่ำผู้ยิ่งเด้อเพิ่นฝากกันไว้ครับพอละพอซ้ายลอยหนึ่งมาเอาไว้
ฝากจังไหนคือมีใบเดียวหนึ่งเสียเดียวนี่ บ่มีหมอแค้นเราเรียนซื่อๆคันอยากได้ก็ขึ้นมา คันผู้ใดลงหานถือว่าสาราสิทธิ์
แต่ว่าเราให้บ่ท่านเบิดปานใด
บ่ท่านเบิดคันผู้ใดขึ้นเพิ่นจังสิเอามาให้ซะนี่
อีแม่ครับให้แล้วไปใส่ละอีแม่ข่อยบ่ให้ แม่แบงติ แม่แบงครับได้เบิดแล้วครับหมอลำหมอแค้นตะวายังโซเฟอร์ครับบ่ท่านใดครับ ครับเหลือโซเฟอร์ครับโซเฟอร์กับบ่อื่นผู้ไกลครับผมนี่แหละครับรถมาเองก็ได้
บ่ได้เทียสิตีกินสองเด้งตัวนี้โอ้ย เอาละบุญขมิ้นของเฮาก็จะได้ละพอเอา มีเด้อเมียประโยชน์มากหน่อยอะไรหน่อยซ้ำใดการล้ำนี้กัดใจเอาแต่เรื่องธรรมาเป็นหลักธรรมคำสอนศาสดาจอมเจ้าลาตาสวนทานข้าพ่อท่านดีมีเสือคนเด้อเมียลาพ่อเกิดพบพอเห็นหน้าสั่งสอนอันคำสอนพระเจ้าเป็นเลือดอมตะล้วนเด้อเมียแต่บนธรรมาทุกกะคือแม่นต่อมาสาบจนนักแก่จังและเล่นละสะบันทางจงปงอุปละปะกาลันจงถึงจำแนกแบ่งละมาสอนแท้จังใด จังใดมาสอนแท้จังใด โอ้ยเปลี่ยนก็จะแม่นแก้นให้แก้นขาดเปลี่ยนกระได เอาละฮันนี่เพิ่นจะได้ว่าการล่ำการร้องการล่ำมือนี้ล่ำดีพี่ก็ต้องวันล่ำม้วนให้สนุกเพิ่นมาคนมาสร้างเหตุอย่างกะบ่งามถามบ่สร้างถามคนฟังกะบ่ตอบหมอบกะบ่สร้างหมอบกะบ่ซองเห็นหลังฟังกะบ่สร้างฟังกะบ่จำบ่เจือแนวฟังซื่อๆกะบ่เกิดปัญญา เพิ่นมาหาไก่สร้างหามันจังมันจังได้ใส่นี่ให้สร้างใส่เด้อคอยปากคอยจาถือผู้ใส่บ่สร้างกะทั้งหมูทั้งหมาละทั้งทีทั้งดาว่าใส่ยาเข้ารุนอามันเป็นยังบุญขอกะมาไผเนี่ยถือผู้เปิ้นบ่มักเปิ้นสิไปราแม่ประคุณท่านพ่อแห้งขั้นเมาเลี้ยงการแท่งเนี่ยสร้างแท่งคอยต่ำคอยทางพ่อเตมองแล้วกะทั้งละพระละนำลงไปอย่าไปว่าซาไผเอวหักจังอยู่ บาดนี้เว้าเลี้ยงการเมาคือกะละแม่การเมานี่คอยเมาคอยเจียมเหนียวเมาบ่มีเหลี่ยมมันหักอยู่คือหมาอ่องดาลุงดาตาว่องโกโกกากากถือภูเขาบ่มาเข้าก็คือตีปากแขวล้นเหยียบตายบายเนี่ยสร้างบายควายคำควายรูปยาจะรู้รีรูปกอดไตกอดเอาเถอะพวกเขามาเข้ากับพ่อใครเอวแม่ถือข้ามันจังหนึ่งมันสิไปบอกแม่รู้ไหมเสียเงินละเดินเนี่ยสร้างเดินควายเดินควายเขียมแนวคันเดินบ่เขียมก็ตำลักตำตัวขอไก่สร้างขอเบาหวานปานอ้อยบ่ได้ไหลก็ได้น้อยแล้วแต่คนท่านการละมีคือกะละนั่งการละนี่คอยจับคอยสอดกอดไก่สร้างกอดจังมาเสียเงินแพงถือผู้กอดภาษากะลาดกอดเบิดแยงมาจับปืนจับปาดเขาก็ยันใจขาดตัวให้กอดเบาเบาก็ยากสีเฮาคือกันได้ว่า มันแปลว่าจังไดมองเนี่ย
สี่คักคักสี่คนคักคัก
ว้ายตะล่ำกับพ่อแห้งเรายังมาสิคุ้มสี่คนอยู่ โอ้ยเอาตะล่ำกับพ่อละละมือเนี่ยลงหันจะคอยว่ากันแนวมูนี่กะไดบาดนี้การร้องการล่ำมือนี่เป็นจังได ล่ำให้ดีพี่ก็ต้องวันล่ำวันให้สนุกเพิ่นจะได้ว่าการร้องการล่ำมือนี่มันเอานิยายบ่ได้ดอกแม่เพราะฉะนั้นแล้วผู้ลังคนก็ถามขึ้นมาหมอลำชื่อว่าจังไดชื่อเสียงเลี้ยงน้ำชื่อว่าจังไดบ้านอยู่นอนบ้านฝังใสแห่บ้านแพใสบือบ้านพื้อผาอ้อมบ้านต้อมไปจีบ้านตีไปเหี่ยว ผมหมอลำอภินันท์น้อยดาวเหนือเด้อแม่เด้อ อภินันท์น้อยดาวเหนือบ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านนาเสียวตำบลสายแก้วอำเภอเปื่อยน้อยจังหวัดขอนแก่น มาลองมาลำมือนี่ขั้นว่าไผ่ลำดีเจ้าจังมาใส่ขั้นผิดพลาดพังไปขอคุณทาน ผู้ใหญ่ อภัย ด้วย ละสั่งมาหวนไตเมียมันแทน คือห่วงเซี่ยวแถวแม่มันหอนยุติแม่ ผู้ทั้งเทิงคือหอนหอนเทิงไฟหอนเทิงอากาศสนอเปิดพัดลมทางใช้ปันไหนกับว่าเศร้าหอนดอก สั่งมาหอนไตแม่มันแทน คนฟัง เอาละมือนี้ออกจากบ้านศพกับแม่นย่ำดีสมกับเวลาหมอแม่นย่ำดีได้มาใส่ดีลำถวยแทนแก้มถือกัดตะเลิกถือต้องเบิ่งมือแม่นย่ำผมมาพี่นั้นกสิตายเกิดมาตัวถีบกี่เคยกับได้ยินความมันลาลาสังความน้ำคนแม่จะมาดันตาพวกกำหวานเอินใส่สีนั่นเด้อลาไปลำกำไผ่แม่นั่นเด้อสีอ่อนอ่อนมาจ่าตันสั่งความผมจ่าตันตอบแม่มันนาผมจ่าตันตอบแม่มันนาจากนั้นเด้อลาสีลำกำไผ่แม่บ่ทันหูจะว่าสาพุทธาจางสาวหมอลำมาใส่ใจแห้งหอนถึงมาแห้งหนจันเจ้าจะละแม่กะโซทำน้ำผู้ใดเนี่ย จันเจ้าจันละแม่กะซอทำนำเอาเด้อแม่เห็นความมันหนาสั่งความนำความรอบหอมแท้ละกะบุญตาบาลูกแม่สีนั้นเดือลำใส่แท้แท้ข้าวนี่แม่นนอที่สู่เขา ขอบคุณครับ
หามึงเอ้ยวันผู้ใด
ผู้ใดล่ะ
น้องไส้ข่อยเนี่ยนะครับหมอแค้นโจครับ
หมอแค้นโจค่อยเสียกนะครับเนาะ